ครับ สวัสดีครับ วันนี้ ผมจะมารีวิวตัว Smith and Wesson นะครับ ตัว M625 jm นะครับ ก็อยู่เพิ่งรับมานะครับ ก็อย่างแรกก็คือ อยู่ในกล่องสวยงาม สีน้ำเงิน หรือฟ้าไม่รู้ นะครับ ตัวนี้ นะครับ ก็เรา มาดูปืนกันเลย โอ้ยลำบาก <laughs> ถ่ายด้วย นะครับ ถ่ายด้วย ก็ มาดูในส่วนของ ของที่ให้มาในกล่องก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวค่อยมาดูในส่วนของปืน ก็เอาลูกออกไปก่อนนะครับ อย่างแรกที่มีมาให้ในกล่องนะครับ ตัวล็อกปืนนะครับ อยู่ในถุง สวยงามอย่างดียังไม่ได้แกะ นะครับ ต่อไป ตัวนี้ fiber optic ไม่เกี่ยวครับ อันนี้ซื้อมาเอง ต่อไปที่มีมาให้นะครับก็คือ moon clip นะครับ มีในกล่องก็จะมีมาให้ 5 ตัว อันนี้มีอยู่4นะครับ อยู่นู้นอีก1นะครับ ต่อไปเป็น กุญแจนะครับสำหรับล็อกปืนนะครับ อันนี้มีให้มา2ตัวนะครับ standard อยู่แล้ว ส่วนต่อไปก็เป็น ใบ อะไรไม่รู้ อ่านไม่ออก นะครับ ต่อไปก็มี คู่มือปืนนะครับ ที่ทำให้คู่มือการใช้นะครับ ปลดโม่ยังไงถอดยังไงคลิปยังไงนะครับ อันนี้เหมือนเดิมครับ อ่านไม่ออก ต่อไป เหมือนจะเป็นจดหมายอะไรสักอย่าง คงถ้าไม่มีธุระก็คงจะไม่ส่งไป <laughs> เหมือนกัน นะครับ อันนี้เป็นใบคุมปืนนะครับ จาก ที่ร้าน ก็ น่าจะหมดแล้ว นะครับ ในส่วนของอุปกรณ์ที่ให้มานะครับ ต่อไป ในส่วนของปืนนะครับ มาดูกัน เปิดภาพออกมานะครับ หน้าตา แบบนี้เลย แต่อันนี้จะไม่ใช่ <laughs> แบบเดิมที่ให้มาจากโรงงานนะครับ เพราะด้าม เปลี่ยนด้ามใหม่นะครับ เปลี่ยนด้ามใหม่ เพราะด้ามเดิมที่ให้จากโรงงานเป็นไม้นะครับ แล้วก็ จะมีเขียน JM อยู่ที่ด้ามนะครับ ส่วนตัวดันโม่ก็เปลี่ยนใหม่เหมือนกันนะครับ ใช้ เอาเพื่อให้ปลดได้เร็วขึ้น นะครับ ศูนย์ ก็เปลี่ยนเช่นเดียวกัน นะครับ แทบจะ เหลือแค่ปืน ที่เป็นเดิมๆนะครับ ศูนย์เปลี่ยน นะครับ ข้างหน้าเป็นไฟเบอร์ออปติก ข้างหลังก็ศูนย์ปรับได้นะครับ มาดูอีกด้านหนึ่ง นะครับ ก็อย่างที่บอก JM ครับ สลักคำว่า JM อาจจะไม่ค่อยชัด นะครับ JM ด้านข้าง ลำบากหน่อยครับถ่ายมือเดียว ต่อไปก็มาดูในส่วนของ ภายในโม่ ปืนเคลียร์นะครับ ข้างในบรรจุ 6 นัดนะครับ ขนาด .45 .45 ACP นะครับ อย่างที่เห็น งานก็ ถือว่าทำออกมา ได้สวยครับ พอดีมีอาจารย์ ไปเลือกมาให้ <laughs> ก็ได้ปืนที่ ถูกใจครับ ถือว่า น่าจะยิงได้ดีเลยทีเดียว นะครับ ตัว ตอกเลขมาค่อนข้างสวยเลยครับ ไม่มีรอยไม่ ตัวหนังสือไม่แตกนะครับ ก็ไกลนะครับ ก็ทำมานิดนึง ให้มันเบาลงนิดนึงครับ ตัวนี้ก็เป็น .45 6 นัดนะครับ ลำกล้อง 4 นิ้ว มาตรฐานนะครับ ดูแล้วสวยงามเลยทีเดียว ก็ จุดประสงค์ที่ซื้อก็ ใช้ยิงกีฬาโดยเฉพาะ ก็คงไม่เอาไปพกแล้วครับ ค่อนข้างหนักเลย ก็ ใครสนใจครับก็หาซื้อกันได้ครับ ราคาก็ติดต่อหน้าร้านไปเลย แต่ว่าค่อนข้างที่จะ เข้ามาน้อยเหลือเกิน มีไม่เยอะ นะครับตัวนี้ สวยครับ ยิงไม่ผิดหวังเลย รีคอยก็ ไม่มาก นะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเข้าสนามก็จะทำการรีวิวให้อีกทีนึงนะครับ แต่ตอนนี้ ยังไม่ได้ลองเลย ก็ยังไงก็ สนใจก็ซื้อได้ครับ เข้ามา ลองไปหาดูครับที่หลังวังนะครับ ก็ ประมาณนี้ ขอบคุณครับที่ติดตาม อาจจะ ไม่ค่อยได้อะไรเท่าไหร่ เพราะว่าวันนี้ไม่ค่อยสะดวก นะครับ ก็ประมาณนี้ โอเคครับ ขอบคุณครับ